ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูด 2 เรื่องนะครับผม เรื่องแรกนั่นคือเรื่องบั๊กนะครับผมตอนนี้มีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนะเพราะว่ามันไม่สามารถรับได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องการปรับปรุงตลาดนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีการปรับปรุงตลาด เล็กน้อยนะคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรื่องบั๊กกันก่อนเลยแล้วกันนั่นก็คือตรงนี้นะครับที่มีบั๊ก นี่เลย UTY นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมมันไม่สามารถรับได้เนาะ ซึ่งของผมไม่เป็นนะ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมของผมไม่เป็นนะครับผมรับได้นะเห็นไหมผมมี17นะ แต่ของหลายๆคนอะที่ไม่ใช่ของผมอะรับไม่ได้นะครับซึ่งอีก ID หนึ่งของผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับผมอันนี้เป็นภาพของอีก ID หนึ่งของผมนะ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นติ๊กถูกอย่างเงี้ยตรงคำว่ารับตั๋วนะครับแล้วมันก็ตรงฟรีเนี่ยจะกดรับไม่ได้นะครับผม ซึ่งใครรับไม่ได้ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นั่นแหละครับ ซึ่งให้ทำยังไงเนี่ยพี่ทำยังไงดีมันรับไม่ได้ครับผมก็ให้พูดตรงๆนะครับทำอะไรไม่ได้ครับผม รออย่างเดียวครับรอให้ EA แก้นะครับผมก็ใจเย็นๆแล้วกันก็สุดท้ายก็รับได้แหละครับเชื่อผมนะก็รอเขาแก้นะครับแค่นั้นเลยนะครับผม ก็เท่านี้แล้วกันสำหรับเรื่องบั๊กเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเป็นเรื่อง การปรับปรุงนะครับผมตลาดนะครับ ตลาดเนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรปรับปรุงนะครับผม EA ได้ประกาศเอาไว้นะว่านักเตะ OR 80 นะครับถึง 110 นะครับผม จะปรับลดราคาลงนะครับ ง่ายๆเลยก็คือตัวไหนที่ขายไม่ออกเนี่ย อันนี้อย่างเตโออะไรพวกนี้เนี่ย57 ล้านเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกลงไปอีกนะครับผม ก็ถ้าให้ผมคาดเดาผมคิดว่าน่าจะ ปรับหลังจบกิจ TY นี่แหละผมคิดว่านะ เพราะว่า ถ้าปรับเลยตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีผลกระทบหลายอย่างนะอย่างเช่นอะไร ผมว่าเนี่ยอย่างตรงเนี้ย ก็มีผลกระทบ Exchange ตรงนี้ก็จะถูกลงไปนะ จะถูกราคาจะถูกลงถูกไหมเพราะว่าขั้นต่ำของ109 110ราคามันต่ำลงถูกไหมครับ ส่วนตรง112เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรเพราะว่ามันใช้111เนาะ แล้วตรงไหนอีกที่มีผลกระทบเอาจริงๆพวกนี้ก็กระทบหมดนะ เนี่ย3อันนี้ก็กระทบหมดจะทำให้ Exchange ได้ถูกลงนะครับผม แล้วก็ที่กระทบหลักๆอีกที่หนึ่งเลยก็ตรงฮาแลนด์เลยครับ ตรงฮาแลนด์เนี่ยก็จะ Exchange ได้ถูกลงอีกนี่ อันนี้ เพราะว่ามันก็ต้องใช้อะไรเนาะ อย่าง109พวกนี้110พวกนี้เนี่ย UTY เนี่ยมันจะต่ำลงถูกปะ มันก็จะ Exchange ถูกลงไปนะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมว่า EA ไม่น่าจะรีบปรับภายในกิจกรรม TY นี้หรอกผมคิดว่าน่าจะหมดกิจ TY อ่ะ ถึงปรับนะครับผมแต่นี้ก็เป็นการคาดเดานะ ยังไงถ้า EA ปรับก่อนก็ดีไปนะใครที่ยังไม่ได้แลกฮาแลนด์อาจจะแลกฮาแลนด์ได้ถูกลงอาจจะ Exchange ได้ถูกลงมันก็ดีนะครับผม แต่ผมคิดว่า EA ไม่น่าใจดีขนาดนั้นหรอก แล้วก็มาวิเคราะห์กันนิดนึงดีกว่านะว่าปรับลดราคาลงแล้วเนี่ยมันจะขายออกไหมนะครับ เอาจริงๆผมว่า ตัวไหนขายไม่ออกมันก็ขายไม่ออกอยู่ดีป่ะ ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับ คือมันเป็นการ ลดราคาลงมามันก็ดีแหละมันไม่ใช่ว่าไม่ดีคนที่กำลังทรัพย์น้อยๆหรือเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยก็จะได้ซื้อตัวที่ถูกลงเนี่ยอย่างพวก110เนี่ย ก็จะได้ซื้อถูกลงเนี่ยอย่างมาติเนสเนี่ยโคตรเก่งเลยนะพวกเนี้ยโฟฟาน่านี่ก็เก่งนี่ก็เก่งนะฮาคิมิเตโอนี่ก็เก่ง แต่ราคา110มันสูงไงบางทีเป็นผู้เล่นใหม่มันอาจจะซื้อไม่ได้เนาะ อาจจะถ้าปรับลดลงมาเนี่ยมันก็ซื้อได้ง่ายขึ้น มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแต่ถามว่าตัวที่ขายไม่ออกอยู่แล้วอะอย่างเช่นพวกอะไรอะผมว่า พวกร้อย ตั้งแต่โหเอาจริงๆก็ตั้งแต่107ป่ะ107อะไรพวกนี้ปรับราคาลงจริงอะแต่มัน ก็ยากอยู่ดีว่าที่จะขายออกผมว่า คือผมว่ามันเหมือนเป็นการ แก้ปัญหาที่แบบว่าไม่ได้ตรงจุดสักเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าการอยากจะระบายนักเตะในตลาดเนี่ยควรจะหานโยบายหรือกิจกรรมอย่างอื่นมาให้ทำมากกว่าอย่างเช่นการเอานักเตะพวกนี้ ไป exchange ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเอาไปตีบวกระบบตีบวกนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าถ้าระบบตีบวกมาเนี่ย หลายๆตัวเลยที่ขายไม่ออกอย่างเช่นอะไรผมคิดว่าน่าจะกลับมาขายดีเลยนะ ผมว่าพวกเลวาน 100 106อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยเลวาน106สมมุตินะสมมุติถ้ามีระบบตีบวกนะ ลองนึกภาพตามผมนะฮาแลนด์106นี้ก็ได้เนี่ย คือตอนนี้มันล้นแต่ก็ไม่ได้ล้นมากแต่ถ้าฮาแลนด์106มีการตีบวกขึ้นมาอะไรเงี้ยเราต้องใช้ตัวฮาแลนด์106เนี้ยโอ้ผมว่าฮาแลนด์106ร่างเนี้ยหมดแน่ หรือยังอะ โดนี่ก็ได้เนี่ยอะโดนี่ก็ซื้อขายง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นร่างสุดท้ายเนาะตัวนี้ แล้วก็เลวานเนี่ยอย่างเลวานร่างเนี้ย ก็ดูล้นตลาดเลยนะ ผมว่าถ้าเพิ่มระบบใหม่เข้ามาเนี่ยดีกว่าการลดราคานะผมคิดว่า หรือลดราคาด้วยแล้วก็เพิ่มระบบใหม่เข้ามาด้วยเนี่ยน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับผม คือไอ การลดราคาแบบเนี้ย มันมีข้อดีสำหรับผู้เล่นใหม่แหละ แต่ผู้เล่นเก่ามันก็ไม่ได้อะไรปะ ยิ่ง103เนี่ยยิ่งขายไม่ออกก็คือขายไม่ออกเหมือนเดิมอะต่อให้ราคาลดลงเชื่อผมยังไงก็ขายไม่ออกเหมือนเดิม ผมคิดว่านะ ก็ประมาณนี้นะกันสำหรับความคิดของผมนะ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ ใครมีทางออกที่ดีกว่านี้ก็ลองเสนอพูดคุยกันได้นะ ผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะทางออกมันจะเป็นยังไงนะเรื่องการแก้ตลาดนะครับผม ทั้งหมดก็เท่านี้นะครับผมที่ผมอยากจะมาพูดในคลิปนี้นะครับ ก็มีเรื่องบั๊กนะที่รับตั๋วไม่ได้ แล้วก็เรื่องปรับลดราคานักเตะ 80 ถึง 110 นะครับผม โดย EA ได้ประกาศออกมาในทวิตเนาะ ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับในคลิปนี้นะ เดี๋ยวยังไงถ้าใครยังไม่ได้ติดตามไว้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับเกม FIFA MOBILE นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนให้ทำคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับ FIFA MOBILE อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม หรือการโดเนทก็ได้นะครับ หรือไม่ก็Super Thanks นะครับผม ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ทุกช่องทางเลยนะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็ในไลฟ์สตรีมเย็นนี้นะครับ เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ บ๊ายบาย